สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับป้าแมงเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าแมงจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะ ลูกเขาสูบน้ำออกจากคลองนะคะ สูบน้ำจะจับปลากันค่ะ ก็หลังจากเสร็จนาปลังนะคะ เสร็จนาแซงแล้วเนาะก็จะเอาปลากันค่ะที่คลองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ ไปชมกันนะเคยไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ตอนนี้น้ำก็ เริ่มงวดลงแล้วนะคะท่านผู้ชมน้ำน้อยแล้วนะคะ น้ำที่คลอง ดูปลาเล็กปลาน้อยเยอะเลย
หนูมันจัดการของพ่อ
<laughs>
แม่เบิ่งพุ่นน่ะ
อะไรลูกหนู โอ้ยมันจัดเมื่อไหร่
ไปไปลูก
เมื่อคืน
พุ่นน่ะ
โอ้ยดูปลาซิวเยอะเลย ท่านผู้ชมดูปลาเล็กปลาน้อยเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกัน หอยก็เยอะ ปลาปีนี้ไม่น่าจะมีเยอะเหมือนปีที่แล้วนะคะ ดู น่าจะไม่เยอะหรือเปล่า ได้ปลาบ้างหรือยังลูกเนี่ย โอ้น้ำสูบ น้ำแห้งแล้ว แต่ปลาเล็กปลาน้อยเยอะเลย เดี๋ยวเรามาเก็บปลากันนะคะ เดี๋ยวมาชมกันตอนเก็บปลากันค่ะ ลอกคลองระบายน้ำให้ไปอยู่ที่เดียวกัน ปลาเล็กปลาน้อยเยอะเลย อุ๊ยเย้เย้เย้ ปลาช่อน <laughs> กระโดด
และอายินจะเป็นกล้อง
โดดดีดงไปแล้ว โดดดีดงหนึ่ง
อายินจะดู
หนึ่ง โบโบมันจะตก ดู อันนั้นปลาช่อนใช่ไหม เห็นปลาทวนน้ำไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหม เป็นธรรมชาติของปลานะ เขาจะทวนน้ำเห็นไหม ทวนน้ำเนี่ยปลากระเดิด ปลากระดี <laughs> ปลากระเดิด ดูปลาทวนน้ำดูน่ะดูน่ะดูน่ะ โอ้ย ปลาทวนน้ำขึ้น ดูปลาทวนน้ำเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม มันเป็นธรรมชาติเนาะ ปลากับน้ำไหลนะจะวิ่งทวนน้ำเขาจะว่ายทวนน้ำนะคะท่านผู้ชม น้ำเริ่มงวดแล้ว ปลาเขาก็ว่ายทวนน้ำขึ้นไป ดู <laughs> โดดดีดงขึ้นไปแล้วนุ่นเห็นไหมเห็นไหม <laughs> นุ่นดูปลาดุกดูปลาดุกดูปลาดุกนุ่นลงไปแล้ว นุ่นจะขึ้นไปไหนจะขึ้นไปไหนข้างบนน้ำลงมาก็ไม่มีน้ำแล้วนุ่น ขึ้นไปเฉยเลยนุ่นนุ่น